มาชี้เป้าเกมใหม่บน iPhone กันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนตาบอดที่ใช้งาน Voice Over กันอยู่ แต่เกมนี้ไม่ต้องใช้งาน Voice Over นะครับ เพราะเขาทำมามีฟีเจอร์ของเขาเออตอนนี้ผมอยู่ใน App Store แล้ว แล้วค้นหาเกมนี้ เขาบอกว่าตอนนี้มีเพิ่งมี episode เดียว อี พี เดียวนะครับ ชื่อว่าอะไรนะ
Blind Fall Episode หนึ่งผจญภัย ปุ่ม
อ่า Blind Fall Episode หนึ่งผจญภัยนะครับ ผมเข้ามา App Store แล้วค้นหาคำว่า Blind Fall ตอนนี้ผมอยู่ที่ App Store แล้วผมปัดขวามาก็จะเป็นปุ่ม
เปิดปุ่ม
รับแล้วก็ซื้อ โอ้โห มีเขาบอกว่าเราจะต้องซื้อเพิ่มแต่ Episode หนึ่งเล่นฟรีนะครับผม ผมดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเปิด หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไปในตัวเกมนี้ด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณ Apple Wish นะครับ ที่มีคนเขียนแล้วผมเองไปอ่านมา เรื่องราวของคนตาบอดคนหนึ่งนะต้องไปผจญภัย โดยที่จะได้สายตามองจากเด็กหญิงน่าจะชื่อ Kaytie อาอายุ สิบ ขวบนะครับ จะเป็นสายตาให้กับเราแล้วก็จะบอกทางเราให้ทำภารกิจต่างๆ เดี๋ยวจะเป็นยังไงผมผมเองต้องออกตัวก่อนเลยว่า ผมแปลภาษาอังกฤษไม่เก่งเลย แล้วฟังออกน้อยมาก แต่ถ้าคนที่ฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องเนี่ยโอ้โหผมว่าเล่นมันเลย เอ้าเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่าครับสำหรับเพื่อนๆ คนตาบอดกันนะครับ เกมนี้ทำเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ เป็น audio game อ่ะเคาะเข้าไปปุ๊บเปิดอ่ะ
เปิด Blind Blind Fall A Journey for Survival Game Overlay
อ่ะ
Blindfall. Path to survival. Play.
เอออย่าลืมนะครับ
Swipe right.
เขาบอกว่าให้ swipe right เพื่อ play แต่ผมเคยเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งเหมือนผมจะเปิดไว้แล้วนะ ให้เพื่อนๆหมุนโรเตอร์มาที่
Quit the game. Select language.
เออเดี๋ยว
Swipe right. Play. Swipe right. Quit the game.
ของผมมาเปิดมาแล้ว ให้เพื่อนๆหมุนโรเตอร์หาสัมผัสโดยตรง แล้วปัดขึ้นหรือปัดลงให้เปิดนะครับ พอเปิดแล้วคราวนี้คุณจะใช้ความสามารถของเอ่อไม่ได้ใช้ voice over แล้วล่ะครับ จะใช้ของเขา เขาบอกให้หนึ่งนิ้วปัดขวาเพื่อเริ่มหนึ่งนิ้วปัดขวา
Play.
play ครับหนึ่งนิ้วแตะสองแตะลงไปปุ๊บทีหนึ่งแตะสองครั้งปุ๊บ play ยังอ่ะอ่ะเดี๋ยวนะครับ
Select language.
อ่าเขาบอกให้เลือกเลือกภาษาอ๋อหนึ่งนิ้วปัด ขวาเลย
I've got a new friend.
เอามาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
His name's Greg.
นี่น้อง Kaytie
He's an adult, and he's blind.
อ๋อเขาเป็น คนตาบอด
I don't understand what's happened, but it's definitely something bad.
เกิด
Nothing worked.
อ่ะเดี๋ยวขอเพิ่มเสียง
A lot of people went blind.
โอ้
Everyone's angry.
คนทั้งหมด เขา
It's pretty dangerous here.
ตาบอดแล้ว เขา ก็
It's not a good place for a ten-year-old girl.
เขาโกรธเหรอ angry เมื่อกี้
I don't know where Mum is.
โอ้โอ้
Don't just stand there! Come here!
เอาเขาบอกให้ตามเข้าไปหนึ่งนิ้วปัดขึ้นหนึ่งนิ้วแตะข้างบนน่ะ
I'm here!
หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วแตะข้างบนหน้าจอจะเดินหน้า เราเดินอยู่นะ ครับ
Here, to the right.
เอาเขาบอก ให้ไปทางขวา
Here, I see a shop.
Yeah,
หนึ่งนิ้วปัดไปทางขวา
got it.
อ่ะ แล้วก็แตะแตะด้านบนหน้าจอจะเดิน โอ้ชน ชน
To the left.
อ่ะปัดไปทางซ้ายให้ให้หมุนตัวไปทางซ้าย อ่าแล้วก็
I thought you had good hearing.
อ่า
Ow!
เขาบอกว่าเรา ได้
Come to my voice.
อ้าวเอาให้ตามเข้าไปเขาบอกว่าเขาเขาบอกว่าอ่าคุณฟังเสียงได้ดีให้ตามเสียงเข้าไป
Greg, come to the sound.
เข้าใจเดี๋ยวผมอธิบายให้เพื่อนก่อนคือหนึ่งนิ้วปัดขวาเลี้ยวขวาหนึ่งนิ้วปัดซ้ายเลี้ยวซ้ายหนึ่งนิ้วแตะครึ่งบนหน้าจอหรือปัดขึ้นเนี่ยจะเป็นการเดินหน้า
I'm here.
อ่ารู้แล้วคุณอยู่ที่นั่นคุณอยู่ที่นั่นรู้แล้วอ่าแตะแตะ แตะอ่าเดิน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 ต่อสิ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
I thought you had good hearing.
อ่ะ
Ow! Come to my voice.
อ่ะ อ่าอ่าเดิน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 อ่ะ อ่ะหนึ่งนิ้วเอาโอ้ชนชนหนึ่งนิ้วโอ้ ย
Don't just stand there. Come here.
อ่าอ่าเอาเดินเดินเดินต่อเดินต่อหนึ่งนิ้วลูดขึ้นนะครับหนึ่งนิ้วลูดขึ้นมันจะเดิน หนึ่งนิ้วลูดจากล่างขึ้นบนเนี่ยอ่าแล้วก็แช่ไว้แช่ ไว้
I thought you had good hearing.
อ่าใช่ขอบคุณ
Ow! Come to my voice.
อ่าตามเสียงฉันไปตามเสียงฉันไปตามเสียงน้องน้อง Kaytie ไป
I'm here.
เออรู้แล้วว่าคุณอยู่นู่นรู้แล้ว หรือว่าให้ไปทางนู้น อ่า
To the left.
เอาให้ไปทางซ้ายอ่า
Don't just stand there. Come here.
อ่าเออตามเข้าไปตามเข้าไปตามเข้าไป เออเดี๋ยวมันมีพวกต่อสู้ต่อสู้ด้วยนะผมก็ยังงงๆอยู่นะครับผม
Greg, come to the sound.
อ่าตามเสียงเข้าไปเขาบอก come to the sound นะครับ โอ้โห เราหนึ่งนิ้วลูดขึ้นเนี่ยก็เดินดอกดักดอกดักดอก ดัก
I thought you had good hearing.
อ่า
Ow! Come to my voice.
เออก็ตามอยู่เนี่ยตามอยู่ เอ๊แต่ตอนผมเล่นรอบแรกนะมันจะ
I'm here.
มันจะเล่นหลายอย่างมากกว่านี้แต่นี่ผมน่าจะเล่นต่อจากที่ผมเล่นรอบก่อนเขาจะให้ผมไปทำภารกิจอะไรอ่ะรอบนึงมีผมมีการต่อสู้กับคนด้วยนะมันเหมือนให้ เรา
Don't just stand there. Come here.
อ่าเขาบอกให้อะไร sunback คำเฮียแปลว่าอะไรอ่ะเพื่อนๆ อ่ะเขาบอกให้ทำอะไรอ่ะ sunback
Greg, come to the sound.
อ้าวเออ อ้าวก็ก็ก็คุณอยู่นู่นเดี๋ยวผมเลี้ยวไปทางขวาหน่อยก็ได้ ต้องไปทางไหนอ่ะ คือมันมีให้เราเปิดประตูด้วยนะครับ ถ้าก็เอาครับไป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 ทางซ้าย
To the left.
อ่าปัดไปทาง ซ้าย
I thought you had good hearing.
อ่า
Ow!
เดี๋ยวไปทาง ซ้ายอีก
Come to my voice.
เอ้าวอยวอยอยู่ทางนี้เนี่ย อุ้ยชนชน เดี๋ยวไปทางนี้ป่ะอุ้ยชน อีก
To the left.
อ้าว เอ้ยผมหาทางไม่เจอรอบนี้เพื่อนๆ โอ้โหเลยไม่ได้สาธิตให้เพื่อนๆฟังเลยว่าต่อสู้ยังไงเคาะประตูยังไงเพราะมันจะมีเปิดประตูเปิดประตูเขาให้แท็บนะครับก็ก็ต้องเคาะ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 หนึ่งนิ้วแตะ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 ตามจังหวะเขาจะมีตึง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 แต่รอบนี้ผมหาทางออกไม่เจอเพื่อนๆอันนี้คือเล่นต่อจากที่ ผม
To the right.
อ่ะไปเอ้าทำไมผมใส่หูผิดอ่ะเขาบอกไป to the right อ่ะ แต่
To the left.
อ่า left อ่า to the left อ๋อมามามากระซิบข้างหูเราอีกด้วยนะ เอ้าทำอะไรอ่ะ
ใช้ไมโครโฟนอยู่
อ้าวอ้าวเดี๋ยว
ไม่มีการเสียงพูดปิด
เดี๋ยวเสียง
What's that noise? Are there people in there?
One person and one trolley.
What does he look like?
He looks weird, to be honest. He's got a load of stuff in his trolley and he seems stolen. He's looking around all the time.
Looking around means he can see, so not all the adults are blind, but I was lucky one, as always.
เขาขโมย ขโมยอะไร
Greg, don't start.
What's he doing, this guy?
He's stopped. He's looking at us. He's searching for something inside the trolley. Digging.
มีคนกำลัง
Out!
ขโมยหรือทำอะไร
What?
อยู่
Look out!
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ย
That psycho threw a bottle at us?
ชอ
Kate, are you okay?
อ่ะ โอเคโอเคโอเค
Kate! Kate!
เอาผมผมผมรีบวิ่งไปข้างหน้าไปสิไป สิ
She ran away. Just great. Yeah, well, she's just a little girl. Damn it. And that nutter is still by.
ทำอะไร อ่ะ
And he can see, unlike me. Swipe left. Wait. Swipe right. Run to the store.
อ่ะ
Swipe up. Follow Kate. We can't just stand still.
ซ้ายขวา ขึ้น
We have to move somewhere.
เขาบอกให้เราซ้ายแล้วขวาแล้วก็
Wall!
อู้ชน
Shit! When will I learn not to crash into it?
ชนอะไรอ่ะเอา
This wall has to end somewhere.
อุ้ย อ่ะเราต้องหาอะไรนะหาประตูเหรอเขาบอก
Wall.
อุ้ย ด้าน
God damn it. When will I learn not to crash into it?
เขาบอกให้ซ้ายขวาแล้วก็วิ่งไปข้างหน้าทำไมเราหาอะไรไม่เจอโอ้โห
Dead end. Just fucking great.
โอ้โห
It's me.
เอ้า
I'm sorry, I was so scared.
ซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย
Hey, I missed you a little bit.
เอาฉันคิดคิดถึงคุณจัง
I'm sorry, I was running and running,
เลย ฉัน ขอโทษฉันวิ่ง
and then I found out that you were gone.
ไปข้างหน้า อ่ะ
Well, I'm here.
เอา
Look, where's our crazy mate?
อะไรนะ
I don't see him. He must have run away too. Give me your hand. Let's go to the shop.
อ่าจับ มือฉันไว้จับมือฉัน
It's just around the corner.
ไว้แล้วไปด้วยกันจับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกันอ่ะเดินไปข้างหน้าเขาบอกให้จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกันโอ้ชนชนชนไปทางซ้ายหน่อยดีกว่า อ้าว
To the right.
อ้าวไปทางขวาไปทางขวาไปทางขวาเดี๋ยวนะโอ้โอ้อ้าวต้องไปทางไหนอะหาประตูผมหาไม่เจอโอ้ชนไปทางซ้ายหน่อยก็ได้เอ้าไหนบอกจับมือฉันแล้วไม่ยอมบอกทางอะบอกหน่อยสิโอ้ยยากแล้วเพื่อนๆเหนื่อยละคนพากย์อย่างผมก็เหนื่อยเหมือนกันมันเป็นเกมที่แนวผจญภัยอ่ะโอเคเพื่อนๆผมพอก่อนดีกว่านะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเบาลงมาก่อน
เสียงพูดเปิดอยู่ ปฏิทิน วันอังคารที่ ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
ผมต้องบอกเลยว่าถ้าเข้ามาเล่นตอนแรกเนี่ยเขาจะบอกวิธีการเล่นกับเรานะแต่ผมเองเนี่ยมีการเข้าไปมาแล้วคือตอนแรกเขาก็จะแนะนำการเล่นบอกให้ทำตามเข้าหนึ่ง สอง สามจะมีการสอนเป็นระยะเลยแล้วก็มีฉากหนึ่งต่อสู้ด้วยแล้วก็มีวิธีการเปิดประตูหรืออะไรคุณอาจจะต้องฟังนะครับสนใจโหลดเกมก็ที่ App Store เนี่ย
App Store แตะสองครั้ง
ค้นหา
Blind Fall ช่องค้นหา
เนี่ยครับค้นหาคำว่า Blind Fall เนี่ยครับ
แตะสองครั้งเพื่อ แก้ไขปัดขึ้นหรือลงช่องค้นหากำลังแก้ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
พิมพ์คำว่า
ตัวพิมพ์ใหญ่ B
B Bravo
Bravo L Lima I India N November D Delta
คำว่า blind ที่แปลว่าตาบอดนะครับ B L I N D แล้วเว้นวรรค
F Foxtrot A Alpha L Lima L Lima
แล้วก็ F A L L fall นะครับ Blind Fall ตอนนี้มีเป็น episode เดียวเออมันน่าสนใจประมาณนึงเลยนะ ใครสนใจก็ลองไปหาเล่นดูกันดูนะครับผมก็หนึ่งนิ้วปัดไปทางซ้ายเดินทางซ้ายหนึ่งนิ้วปัดไปทางขวาเดินทางขวาแล้วก็หนึ่งนิ้วแตะขึ้นบนหรือลูดขึ้นเนี่ยมันก็จะเดิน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 หรือวิ่ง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 แล้วก็ถ้าเขาบอกให้ tap tap ก็คือแตะแตะแตะเหมือนเราช่วยกันชกประตูตึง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 แล้วพังประตูมีจังหวะหนึ่งผมทำอย่างนั้นเหมือนกันแล้วก็ถ้ามีจังหวะต่อสู้เหมือนกับว่าให้เรา swipe up swipe up มันเหมือนจะปึกปึกเหมือนชกหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนๆก็มีการต่อสู้ด้วยเหมือนกันแต่ว่าพอดีผมเองก็เดี๋ยวมีสื่ออื่นทำด้วยก็เลยมาชี้เป้าว่าเกมนี้บน iPhone นะครับ Blind Fall อีก episode หนึ่งผจญภัยอีกหนึ่งเกมที่ใครที่เป็นสายที่ชอบเคยเล่นอะไรนะ Blind อะไรนะที่ที่ที่เราเดินตามคนที่เขาบอกให้เราเดินนู่นนี่นั่นอะเกมนี้คล้ายๆกันเลยแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่มาให้เราเล่นแล้วก็เล่นฟรีใน episode หนึ่งใครเล่นแล้วสนุกเป็นอย่างไรบอกด้วยเพราะผมเองไม่ค่อยถนัดเล่นเกมแต่ว่าพอเจอมาแล้วเล่นไม่ยากไม่ยากดังนั้นเพื่อนๆก็ลองนำไปเรียนรู้ขนาดผมเองผมก็ฟังเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งเออบอกหูขวาก็แสดงว่าให้เราไปทางซ้ายบอกหูซ้ายไปทางขวาคือเด็กคนนี้จะมาคอยกระซิบบอกเราตลอดเลยสำหรับน้อง Kaytie นะครับอายุ Kaytie อายุสิบขวบเนี่ยเออลองไปเล่นกันดูนะก็บริการหมอคอมชี้เป้าแล้วลองเล่นแบบมั่วๆให้เพื่อนๆฟังด้วยลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม